แล้ววันนี้ครับผมได้มาถ่ายทำรายการที่รวมเอาอินฟลูเอนเซอร์มากหน้าหลายตามาเจอกันครับ และสุดเซอร์ไพรส์มากครับสมาชิกในทีมของผมนั่นก็คือจีโน่เดอะสแน็คและน้องชายสุดกวนของผมอีกคนนึงคือไอ Ananped ครับ ซึ่งผมโดนมันแกล้งตลอดทั้งวันเลยโอ้ย ผมละจะบ้าตายทักก็กวน ยืนก็แกล้ง จกสะดือผมไปดมอีกโอ้ยอายเขาทั้งงานเลยเนี่ย จนผมต้องร่วมมือกับจีโน่เดอะสแน็คครับผมเพื่อจะแกล้งมันคืนเอารถมันไปซ่อนให้มันอกสั่นขวัญเสีย และทิ้งมันไว้ที่ตึกร้างคนเดียว มาดูกันว่าแผนที่ผมตั้งใจจะแกล้ง Ananped จะสำเร็จหรือไม่ กดไลค์แล้วไปชมกันโลด
แล้ววันนี้ครับเรามาถ่ายวันจริงแล้วนะคนนะฮะมาอยู่ที่ตึกหลางนะครับตึกหลางก็วันนี้ก็ลุยมียูทูบเบอร์หลายช่องนะครับแต่เราก็น่าจะต้องสู้กันเนี่ยผมว่าทีมเราน่าจะเดือดสุดนะครับเกินปุยมุ้ยเจโน่ Ananped แล้วก็ผม
ก็ตอนนี้นะครับมารอพี่บี้นะครับ คือเขาห้ามให้คนติดตามมาเข้าไปข้างใน เราก็ต้องมานั่งรอตรงนี้รอพี่บี้นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่บี้
ว้าเมื่อกี้ถ่ายเปิดไปครับผมแดดแรงครับแต่โอ้มีคนดังๆนะผมดีใจมากได้เจอหลายๆคนวันนี้นะเขาว่าพับเกย์ก็อยู่ที่นี่
ครับผม
นะครับ
เป็นไงบ้างครับพี่จิโน่
มากนะครับ
สุดยอดครับแต่ผมคุ้นๆทีมงานที่นี่เหมือนเหมือนทีมงานผม แปลก
ๆ
ขึ้นไปดูกันเจียวบี้เดอะสกาเลยครับ วันนี้เดี๋ยวเรารอเข้าแข่งนะทุกคนเดี๋ยวเตรียมแข่งนะครับในแต่ละฉากดูว่าผลงานของเราจะเป็นยังไง
ทีมพี่พร้อมไหม
ผมเตรียมพร้อมมาแล้วแต่สิ่งที่ผมซ้อมมาผมไม่ได้ซ้อมแพ้ครับผมซ้อมชนะ
เย้เลย
คำจาเยอะจังวะเราฮะคำพูดเยอะจริงๆวันนี้
เย็นเลยพี่ชายเย็นหน่อย มันร้อนไงพี่มันร้อนสบายสบายพี่ ผมเปรียบพี่เหมือนพ่อจริง ยืนยืนยืนพี่
君の虜になってしまえば
บ้าเลยเนี่ยจุ๊บสะดือไงแสดงความรัก
พักเขาพักเด็ก
แล้วเกินแล้วผมก็พี่เบื่อ
เที่ยวไปไง เฮ้ยเป๊ะ
โอเคโอเคแต่แต่เกมนี่เกมมันหลวง
ไอ้เป็ด
แล้วยิ่งกี่บ้าเออนั่งพี่ชายนั่งเออนั่งอ่อนดูแลด้วย
ใครเอาอันนี้กูไปวัน
พี่แม่ผมอ่ะ
ฮัลโหล เออแม่ทุย บ้าหรือเปล่า
ของใครวะ
เดี๋ยวเราจะไปทำการแข่งนะผมบอกเลยว่าทีมเราโคตรเทพเลยไอเรื่องความแม่นเนี่ยปืน Nerf gun อ่ะผมอาจจะไม่ค่อยได้ฝึกผมฝึกแบบพวก เอ เค
นี่ดูทีมนะครับดูทีมดูทีม
ทีมเราเก่งปุยมุ้ย
ไอ
พี่พี่ดมไปพี่ดมไป
เป็ดมันน่ารำคาญมากเลยทุกคนเดี๋ยวผมต้องเอาคืนนะผมไม่ผมไม่ปล่อยมันไปมันเล่นเลยเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินไอ้เป็ด ตอนนี้ผมอยู่กับจีโน่เดอะสแน็คครับผม
เสียงดังสิครับ
เสียงดังพี่เดอะสกาครับวันนี้ครับผมมีไอเดียครับที่จะจะไปจะไปจะไปแกล้งอุ้ยจะตดสิ
ขอโทษขอโทษ
วันนี้ครับผมจะแกล้งคนหนึ่งคือเอ่อคนคนนี้เป็ด ananped คือมันมันเป็นคนที่อยู่ในกองมันชอบกวนเราเว้ยแล้วเป็นคนที่
แกล้งไม่พักเลยกวนไม่พัก
ใช่แล้วทีนี้เราเลยมีไอเดียแบบเดี๋ยวเราจะแกล้งเขากลับนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการนะเอารถมันไปซ่อนนะทุกคนนะครับแล้วก็จะไม่เฉลย
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย เปล่าไม่มีอะไรผมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้คิดไม่ดี
พูดอย่างนี้มีพิรุษนะ
เดี๋ยวผมจะไปหลอยกุญแจมันก่อนแล้วผมจะเอารถไปซ่อนทุกคน แต่น่ากินจังเลยเอาอันนี้ทีเด็ดขอแตงโมเยอะๆได้ไหมครับ
เหลืออันนี้สุดท้ายสุดท้ายแล้วค่ะพี่ไม่
คิมิโนโตะ
พี่ร้อนนะพี่
โอเคแล้วเดี๋ยวมีก็เลยนะ
โอ้ เป็ด เย็นพี่เดี๋ยวรอสัมภาษณ์ เห็นอย่างนี้
เฮ้ย
จะดื้อสิพี่รถจับอยู่
น่ารำคาญมากเลย
เป็ดเหรอ
พี่เขาเนี่ย มาเอามาผิดอะไรเหรอ
เออเดี๋ยวมาแทงด้วยมาจิ้มฟัน
แหลก
มันเดินมันเดินไปห้องน้ำนั่นหมายความว่า
พักแดดเหรอ
เดี๋ยวผมชวนผู้จัดการคุยแล้วกัน นี่มีมายากลดูมายากลเฮ้ยมีกระดาษทิชชู่ไหม
ยังไง
นี่อันนี้อันนี้อันของเราอันหนึ่งดูดูเขาดูมายากลดูมายากลดูมายากลถ้าถ้าถ้าทำตาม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 ฮะ อ่ามาทันมาทัน ดูนะ ทำตามทำตาม
เฮ้ย
ทำ
ไม่ไง
ทำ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 
โคตรเก่งเลยว่ะ
อ่ะนี่
โคตรตลกอ่ะโคตรปั่นเลย เออเออ
แค่นี้มีแค่นี้มีแค่นี้เออเป็นคนตลกดีดีดีเป็นคนตลกนี่เป็ดงงแล้วเจอเป็ดเจอจะรู้เรื่อง ทำเป็นย้อมหัวทอง
เออ
เตี่ยกับเตี่ย
เออไม่ดูกาลเทศะเลย
เตี่ยกับเตี่ย
หมายถึงกูป่าวะ
เอ้า
ไอ้ที่เรามาถ่ายวันนี้นะครับคือเรามาถ่าย Apex Legends Mobile นะครับซึ่งเกมเนี้ยมันแข่งกันหลาย
อ่า
ๆ ทีมมากมีเน็ตไอดอลมาเยอะมากที่มีหนึ่งแล้วมีแก๊งคอเย็น
อืม
นะครับมี Powerpuff Gay นะครับก็สู้กันนะครับแต่ก็เดี๋ยวรอดูคลิปนะทุกคนแบบเราสู้กันแบบสู้แบบจริง
อืม
ๆ อ่ะเออแต่มันมากเดี๋ยวรอดูคลิปนะครับผมแต่เกม
อืม
Apex Legends Mobile เนี่ยก็เป็นเกม
อืม
Battle Royale นะครับที่มีจุดเด่นคือสามารถชุบชีวิตเพื่อนที่ตายไปแล้วได้ด้วย ที่สำคัญเกมนี้ยิงมันกว่าเกมอื่น เพราะว่าตัวละครมันตายยากเว้ย
มีระบบเกาะด้วยใช่ไหมผมเห็น
อ่าฮะสามารถใช้แบบพวกไอเทมเพื่อเพิ่มเกราะ
อ่า
อ่าชุบเกราะแตกได้อ่า
อ่า ในเกมโหตัวละครโคตรเยอะ
อ่าฮะแล้วก็ตัวละครในเกมมี skill เยอะแยะมากมายครับ แล้ววันนี้ <laughs> ตัวละครที่ผมเล่นก็คือเป็นเซียเป็น Apex เซีย
อ่า
อ่า
ของผมนี่จะเป็นฟิวเจอร์
<laughs> คือตัวแต่ละตัวละครก็มีวิธีการพลิกแพลง
อ่าไปโหลดกันมาเล่นเยอะ
วิธีการเล่นได้ด้วยครับผม เออสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS นะครับผมเพื่อรับรู้ข่าวสารชวนกันมาเล่นนะครับอยากให้เข้ามาอยู่ในกลุ่ม
ๆอ่า อ่า
Discord ด้วยกันอ่า
เข้ามากันเยอะๆครับผม
ใช่ครับผมไอเป็ด
ไอเป็ดตายเป็ดตาย
ผมเอารถไปซ่อนนะทุกคน อันนี้ <laughs> นี่รถเป็ด
นี่ ขับไปไหน ขับไปไหน ไปสอนอดีกว่า ไปไปสอนอนะ
มันจะเดี๋ยวสองมันจะอยู่มันก็มาสอนอแล้วมันจะรู้เนี่ย
ทุกคนช่วยคอมเมนต์คิดหน่อย
เดี๋ยวเอาไปซ่อนกัน
เราซนอะ
นี่
เราซนอะ
เฮ้ยมีรถตำรวจด้วยพี่ เฮ้ยถ้าอย่างนี้สถานที่ตำรวจก็ใกล้ๆอะดิ
ใกล้ๆ
ใช่ปะ เข้าเข้าไปจอดไว้ก่อน
เด็กๆเด็กๆอยู่ในช่องนี้พี่
ไปไปแอบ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 ในนู้น
ไปไป
ตื่นเต้นดีกว่าพอได้ทำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวในเงียบเดี๋ยวนายค่อยตามฉันลงไปนะ นี่เป็นไง แผน
เดี๋ยวจะต้องต้อง
โอ้คือแบบที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดจริงๆเรามาซ่อนรถที่ไหนรู้ป่ะ
ที่ไหนครับพี่
โรงพักครับผม
เรียบร้อยแล้วทุกคนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ไม่รู้แน่นอน หาไม่เห็นแล้ว
ฮะ มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น โลกแล้วโลกโลก
โลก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 
หากุญแจใหญ่เลย มันเดินมามันเดินมามันเดินมา มันเดินมา วิ่งไปแล้วเหี้ยตามไปดิ
เขากลับบ้านกันไปไม่ได้กลับอ่ะ เชี่ยโทรหา เดินโลกใหญ่แล้ว ถึงแจ้งทีรัก ไอ้ยกวิ่งกลับไปทำอะไรวะ
แกล้งแกล้งพี่ทั้งวัน
เออทั้งวัน
แกล้งพี่ทั้งวัน ฟิลเดอร์ผู้แพ้ เดินแบบผู้แพ้เดินแบบผู้แพ้ ไอ้สัตว์โชจัง เฮ้ยไปไหนวะ ยี่มันไปโรงพักจริงวะพี่ ไปตามไปดิ
อยู่กันมันอยู่
ไปโรงพักจริงป่ะ ไปดูดิ อยู่ไหนละ ไอ้เหี้ยไปโรงพักจริงว่ะ ไปได้ เฮ้ยมันจะไปแจ้งตำรวจหรอวะพี่
ไม่แน่
ไอ้ที่เราก็ลืมคิดว่ะ เดี๋ยวแจ้งว่ะ
แกล้ง ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่พี่รถผมหาย
พี่แกล้งเล่นเฉย
แกล้งอะไรพี่
มีอะไรมีอะไร
ไม่รถผมหายพี่
รถหาย
รถหายเนี่ยผมจอดไว้ตรงนี้ผมมาถ่ายงานจี
ไม่แล้วใครเป็นเจ้าของรถ ชื่อชื่อ
ผมผม
ชื่อกรรมสิทธิ์เลยนะ
ผมผมเอาของพ่อผม
เรา
ของพ่อผมแต่ว่าพ่อให้ผมขับ
อ๋อ
ไม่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 เข้าใจผิดกันที่โทษทีคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามมันได้ความก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอารถให้ โทษทีพี่คือผมผมแค่แบบแกล้งแกล้งถ่ายคลิป
มันต้องถามเขาก่อนว่ายังไง
ไม่พี่มันแรงเกินคือถ้าพี่แกล้ง
ไม่มีอะไรพี่พี่โทษที
เดี๋ยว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 ต้องฟังเขาเล่าก่อนมันเรื่องอะไรยังไง
ไม่พี่คือเนี่ยผมไม่รู้นะว่าแกล้งอะไรไม่รู้อะแต่ว่าผมว่าจอดไว้แล้วคือผมถ่ายงานเสร็จอะผมจะกลับแล้วมันหาย
รถรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ไม่รถใหญ่เลยพี่รถยนต์เลยครับ
รถยนต์
เอ็ม จี ใช่พี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่
ไม่พี่ผมบอกพ่อผมแล้วผมจะลงบันทึกไว้ก่อน
อ๋อไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมผมเอารถ
ไม่พี่เดี๋ยวมันแกล้งมันก็แรงเกินไม่รถพ่อผมเพิ่งออกมา
เคลียร์มันจบเคลียร์มันจบกัน
ผมที่แรกว่าพี่พี่เขาขโมยขโมยกุญแจมาใช่ไหม
อ๋อเขาหยิบกุญแจรถมาโดย
ใช่พี่ใช่พี่หยิบมาเลย
บอกเรา
อย่างน้อยอ่ะถ้าเกิดมันมีรอยอ่ะ ผมเอาไปเคลมประกันอะไรผมจะได้บอกถูกว่ารอยมันเกิดมาจากผมไม่ได้ทำ
ไม่ไม่
เข้าใจผิดกันพี่ไม่ไม่
ไม่พี่พี่อย่างไรผมต้องลงเพราะพี่ถ้ามันคือผมไม่รู้ไงเป็นรอยหรือเปล่า
ดูว่ามีทรัพย์สินอะไรเราเสียหายไหม
ได้ครับ
มันหายหรือเปล่าดูดูให้ดีก่อนมาถึงสถานีตำรวจแล้วคือก็อยากให้มันดีให้จบ ว่าไม่มีอะไรหายไม่มีอะไรนี้นะ
ไม่พี่คือผมผมผมไม่ไม่ไม่อะไรไว้พี่แต่ผมแต่ว่าผมขอลงบันทึกประจำไว้เพื่อความสบายใจผมได้ไหมอ่ะ
คุยกันคุยกันคุยกัน
แล้วคือของอ่ะของผมก็รีบผมก็ไม่รู้
อ่าอ่าโอเคโอเค
พี่ไม่ได้ทำอะไรพี่เอามารถมาจอดเฉย
ไม่ผมถ้าคือตอนเนี้ยให้ให้บอกผมบอกว่าแบบมันอะไรมั่งอะผมไม่รู้
โทษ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  พี่โทษโทษ
โอ้พี่มันแรงมันแรงเกินอ่ะพี่
ต้องมานี่คุยกันหรือเปล่า วันข้างหน้าหรืออะไรบางทีพึ่งพากันไหมอะไรอย่างเงี้ย
งั้นลองงี้ไหมล่ะถ้าเกิดสันติวิธีอ่ะ
อ่าเอาไงดี
พี่เต้นโกโกวาให้ผมดูได้หรือเปล่า มาแล้วลูกจ๋า
อยากได้
อยากได้ อยากได้
ทุกคนครับตอนนี้ผมว่าความสนุกมันน่าจะต้องซับซ้อนหน่อยมันถึงจะสนุกเราต้องแผนซ้อนแผนซ้อนแผนซ้อนแผนเป็ดเป็ด
เกมเราจบแล้วเราจบแล้ว
เกมเป็ดรู้ตัวไหมเป็ดกำลังจะโดนแกล้ง
พี่เหรอ
พี่
พี่แกล้ง
พี่บี้กำลังจะแกล้งเป็ดเขาจะเอารถเป็ดไปซ่อน
ทำไม เอาไปซ่อนทำไมอ่ะ
ก็มึงไปแกล้งเขาเยอะ เพราะมึงไปแกล้งเขาเยอะมึงไปปั่นเขาเยอะ
ไม่ผมไม่ได้ปั่นผม entertain พี่ๆไงให้แบบมี energy เขาชัวร์แล้วใช่ไหม
อ่าชัวร์แน่นอนพอเขาเอารถไปซ่อนแล้วเขาจะไปโรงพัก
อ่ะลงใกล้ๆ
อ่าแล้วเขาก็จะเฉลยที่นั่นมึงใส่สุดไปเลยบอกมึงโมโหมึงไม่เอามึงไม่ยอมผมไม่ยอม
พี่เขาไม่โกรธใช่ไหมพี่
ไม่โกรธ
ไม่เหรอ
อีแค่ระดับเรามัน King of Prank
ใช่เหรอพี่พี่ช่วยดูแลนี่เขาโกรธอ่ะ
เชื่อพี่ดิ
ถ้าเขาโกรธอ่ะ
พี่อยู่กับการแกล้งมาตลอดชีวิต
ชัวร์พี่
ชัวร์ชัวร์
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจน
คดีพลิก
อาจารย์จีโน่สอนเรียนมากับตัว
โอ้โห
ได้ไหม
โอ้โหอันนี้รู้ไหมเนี่ย
รู้
โอเคโอเค เข้าใจเข้าใจ
พี่แจ้งความผมโดนทำร้ายร่างกายผมโดนทำร้ายร่างกายครับแจ้งความ
โอ้ยสุดยอดครับผม
แหมมันใต้ผมเหรอครับพี่ทั้งวันอ่ะเอาพี่รถเป็นรอยพี่ของจริง ของจริง
ขาช่องว่ะขาช่อง ขาบ้านขา
พี่ผมรู้สึกไม่ดีเลยพี่ขอโทษนะครับขอโทษ
รักกันเรารักกัน
รักกันรักกันโอเคชอบก็อย่าลืม กดไลค์และเต้นโกโกวาเลยครับ บ๊ายบายนะครับผมอยากให้แก้ใครอีกก็คอมเมนต์บอกอยู่ไม่เอาดิ
ไม่ได้
อูจีโน่แบบจะเล่นก็เอาให้มันสุดมันเอาคืนเลย
เออ
เฮ้ยต่อไปเราพวกกันเราพวกกันละ
หลายรอบแล้ว
เราพวกกัน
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 ไลค์คอมเมนต์เดี๋ยวแกล้งใครนะ
Try not to blink.
และนี่คือ Apex Legends Mobile เกม Battle Royale ที่มีจุดเด่นของเกมก็คือ สามารถชุบชีวิตเพื่อนที่ตายระหว่างเกมได้ และบู๊มันกว่า เพราะตายยากกว่าเกม Battle Royale อื่นๆ แถมยังมีระบบเกราะเมื่อเกราะแตกเราสามารถใช้ไอเทมเพิ่มเกราะได้ สามารถเลือกตัวละครได้ Legend แต่ละตัวก็มี skill แตกต่างกัน สามารถพลิกแพลงวิธีการเล่นได้ ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android อย่าลืมเข้ามาร่วมกลุ่ม Discord เพื่อรับทราบข่าวสารประชาสัมพันธ์ต่างๆ และหาเพื่อนชวนเล่นเกมกันได้ และอย่าลืมไปดูรายการ Battle Royale กันนะครับ Apex Legends Mobile